แม่เลยใช่ไหม
ครับเรียกคุณแม่นะครับ
แม่น้องเนาะ
ครับคุณแม่น้องนะครับ
ได้ค่ะ
ครับวันนี้ก็
ถ้ามีชื่อคำว่าน้องบางครั้งพวกญาติญาติเขาจะรู้ไง พวกที่เขาเคยดูพวก
อ๋อ
YouTube อะพวกเขาตามอะ
ครับครับ
รุ่นเก่าๆอะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ ก็ทางช่องก็ได้โทรสัมภาษณ์ คุณแม่นะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ของคุณแม่นี่เป็นเลขสูตรคำนวณใช่ไหมครับ
ค่ะสูตรคำนวณทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อครับส่วนใหญ่นี้เข้าเป็นเลขสามตัวใช่ไหมครับแม่
สามตัวก็มีถ้าตัวเดียวยิ่งไม่เคยพลาดเลยค่ะ
อืมครับ
สองตัวก็มีเพราะมันสูตรคำนวณมันหลายตัวเนาะ
ครับครับ
มันไม่เหมือนหวยฝันนะ
ครับ อืมของ
ก็อย่างว่านั่นแหละ
ครับ ล่าสุดเนี่ยของคุณแม่เข้า876เข้าสามตัวเลยใช่ไหมครับแม่
รอบที่แล้วมันผิดไปแต้ไอผิดไปจากเก้ามันจากเก้ามาเป็นหก
อ๋ออ๋อครับ
ของคุณแม่เป็นเก้า ไอเป็น897ค่ะ
อ๋อเป็น897
ค่ะ
ครับอืมก็
เลขมันออก 867แต่ว่า672ตัวก็มีอีกสูตรหนึ่งมันก็เข้าค่ะ
ครับ ครับ
เป็นอย่างนั้นก็อย่างว่าถ้าเราจับเอาครบหมดมันก็เยอะใช่ไหม
ครับ
ก็พูดไปตามหลักการเลย
ครับ
อันไหนค่ะ
อืมแต่ว่าก็ถือว่าถูกอยู่นะครับแม่
แต่ถ้า ถูกค่ะ ก็ส่งยอดของเก่าๆให้ดูเห็นไหมที่วงเล็บ เขาเรียกว่ามาครบบนล่างนะคะห้าตัวนั่นน่ะ
ครับ ครับ
แต่บางครั้งเขาก็กอดคอกันอยู่หลักหน่วยหลักสิบบนล่างก็มีบางครั้งเขาก็แยกบนแยกล่างอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ก็ถือว่าเข้าถ้าคนมีเงินเขาก็วิ่งเอาอะเนาะ
ครับครับ
อันนี้แอดจะเอาเลยไหม
ทีนี้ ครับเอาเลยครับของงวดนี้คุณแม่คำนวณไว้หรือยังครับ
ไว้ออกปุ๊บทำเสร็จปั๊บวันเดียวค่ะ
อ๋อครับ
จะหลายหลายสูตรยังไงก็ช่างทำวันเดียวเลยค่ะ
ครับ
ฉะนั้นแหละค่ะ
อืม
เอามาครบบนล่างก่อนเนาะ
ครับครับ
มาครบบนล่างก็มี
ครับ
9017
ครับเก้า
ที่จริงมันเป็น117 90117เลขจะห้าตัวค่ะ
อ๋อครับ ก็คือเลขมาครบบนล่างของคุณแม่เนี่ยเหมือนเป็นเลขหลักใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเลขหลักเคยพอลอตเตอรี่ออกมาก็ทำตัวนี้ออกมาก่อนค่ะได้ให้เลขหลักนี่แหละ
อ๋อ ครับ ครับครับ
แล้วก็ค่อยเอาเลขหลักที่ทำออกมาไปทำแต่ละสูตรแยกแต่ละสูตรละสูตรค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ก็คือคุณแม่นี่มีประมาณกี่สูตรครับที่ทำอยู่
นับไม่ถ้วนเนี่ย จะถ่ายให้ดูก็ไม่ไหวอะมันเยอะจัด
อ๋อมันเยอะ
อันนั้นแค่เอาข้อมูลที่เก็บไว้เฉยๆ
ครับ
เวลาเลข5ตัวนั่นนะ เอาข้อมูลมาเก็บไว้ย้อนหลังดูอย่างนี้ไงคะ
ครับ
นั่นแหละ จะเป็นอย่างนั้นค่ะเราจะได้ดูรู้ว่าทางเดินเลขของคุณยายจะเป็นแบบนี้แบบนี้ เห็นไหมรอบที่แล้วก็ติดแค่2ตัวเดียวไปออก28 แต่ได้เลขล่างวิ่งล่างตัวเดียว8รอบที่แล้วนี่ก็
ครับ ครับ อ๋อครับ
รอบนี้ก็เอาตามนั้นแล้วใช่ไหม
ครับครับมีตัวไหนบ้างนะครับคุณแม่ครับขออีกรอบหนึ่ง
เอามาครบบนล่างเอาแล้วใช่ไหมเอา
มีตัวไหนบ้างครับแม่มาครบบนล่าง
วิ่ง เอาวิ่งบนนะทีนี้นะเดี๋ยวจะจับให้เอาวิ่งก่อนเอาคำว่าวิ่งก่อนนะคะ
ครับครับวิ่ง
วิ่งก่อนก็มี0กับ1บนนะคะบน ที่จริงจะเอาให้ทั้ง901นี่แหละ ว่าจะว่าหลายตัว ส่วนล่างก็วิ่ง9ตัวเดียว
ครับล่างวิ่งเก้าครับ
ค่ะ9ตัวเดียวเอาอันนี้ทีนี้จะให้ใช้ได้บนล่างนะคะ
ครับ
จะจับให้เลย
ครับครับ
79 19
79ครับ ครับ
19
อันอะไรนะครับแม่ขออีกรอบหนึ่ง
ก็มี79มี19
ครับ
แล้วก็มี70 10
ครับ7010
ค่ะอันนี้คือเลข2ตัวนะแล้วก็ตัวกันก็คือ99ค่ะ
ครับ อืมตัวกัน99ครับ
ค่ะ เอา3ตัวไหม
เอาครับแม่
ไม่ต้องไปเอาครบถ้ามันครบนี่มันเป็น12ตัวนนไม่ต้องเอาหรอก นี่แหละไอ้พวกเวลาที่ไม่ค่อยเอานี่แหละเขาจะออก <laughs> มันจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ ครับครับ
เพราะว่าถ้าเราจับครบ ทุกสูตรแล้วมันจะได้ทั้งหมด12หาง
อ๋อครับ
เลข 3ตัวนะ
ครับครับ
แต่อันนี้ คุณแม่จะเอาให้แค่เอาว่านะ
ครับ
975
975
ค่ะ แล้ว035
ครับ035
075
ครับ075
ค่ะ970
ครับ970
เดี๋ยวให้ตัวกันอีก2ตัวก็คือ901แล้วก็417
อืมครับ มันสามารถตัด
อันนี้ไม่ต้องไป
ครับสามารถตัดออกอีกได้ไหมครับแม่
ถ้า อันนี้พูดถึงถ้าเอาแบบว่าถ้าพวก FC เขาอยากตัดให้เขารักตัวไหนให้เขาตัดเอาเองอย่างนี้ดีกว่าเพราะมันหลายตัว
อ๋อ ครับครับได้ครับ
แต่ไอที่สองตัวนั้นน่ะทำไว้ให้อ่ะ ก็เอาแบบนี้ก็ได้
ครับครับ
ก็มีเลขวิ่งเอาเลขดับไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับแม่
เลขที่ไม่มาไม่น่ามา เอาแค่ตัวเดียวล่างก็ได้6ตัวเดียว
อ๋อดับหกล่างใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมครับครับ
พอถ้ามันออกได้กี่งวดกี่งวดแล้วคุณยายจะไม่ให้อย่างเงี้ยเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าดับตลอดไปค่ะ
ครับ
มันได้ช่วงเวลามันจะมามันก็จะต้องมามันจะเป็นอย่างนั้นไม่เกิน 4-5 งวดหลุดครั้งหนึ่ง 4-5 งวดหลุดครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะรอบที่แล้วก็ดับ7ล่างก็ยังเอาอยู่
ครับ
ก็เอาอยู่มายังคุยกับให้ลุงยอดฟังอยู่
ครับ
ก็บอกแกนั่นแหละของแกก็ตรง แล้วของเซียนอะไรระยองนั่นก็มาตรงกับของคุณยาย79 นั่นน่ะ
อ๋อครับครับ อืม
ที่จริง90ของคุณยายก็มีนะคะ
ครับ
แต่มันเป็นตัวดับมันเป็นตัวไม่มา
อ๋อ ครับครับ
คุณยายเลยไม่ให้
ครับอืมขออนุญาตถามคุณแม่หน่อยครับ
ค่ะว่ามาเลย
คุณแม่เน้นตัวไหนไหมครับผมมีตัวเน้นไหมครับ
มีค่ะ
ครับ
มี79
อ๋อเน้น79นะครับ
ค่ะ79 19
ครับ79แล้วก็19
10
ครับ10
ค่ะ
เลขสามตัวมีเน้นไหมครับแม่
มีค่ะ
ครับ
ก็มี970 910เอ้ย901พูดผิดโทษที
ครับ ครับ901 ครับ
แล้ว ค่ะ แล้วก็075แล้วก็417แค่นั้นแหละก็เกือบหมด
ครับ
เพราะว่ามันทั้งหมดมันต้อง13ตัวนะอันนี้แค่คัดค่ะ
ครับ อ๋อครับสมมุติว่าถ้าเข้านี่เข้าสามตัวตรงเหมือนงวดก่อนเลยใช่ไหมครับแม่
ค่ะ สูตรทำย้อนหลังไว้ มันมีสูตร3ตัวก็มีสูตร2ตัวก็มีพวกที่ทำไว้แยกๆ สูตร 2ตัวบนนะคะ
อ๋อ ครับ
มันจะมาตรงๆเลยแต่มันทั้งหมดมันจะมี9ตัว
อ๋อครับ
9ชุด9ชุด2ตัวนะคะ
ครับ
ส่วนมากมันจะมาตรงเลย
ครับ
ไอ้แล้วทีนี้ ถ้ามัน9ตัวทำออกมาเต็มใช่ไหมคะ
ครับ
ทำออกมาเต็ม9หางแล้ว
ครับ
ต้องตัดตัวที่ไม่มาคู่ที่ไม่มาคือมันดับอย่างเงี้ยคุณยายจะต้องตัดออกไปอย่างนี้แล้วมันก็จะเหลือน้อยลง
อ๋อ ครับครับ ครับ
เราจะเน้นสัก 3-4 ตัวอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยค่ะ คอยดูแต่ไอตัวเนี่ย ไอมาครบบนล่างเนี่ย
ครับ
มันติดอยู่แล้วค่ะคอยดูฮะแอดก็คอยดู
อืม ครับ
นั่นแหละ จะได้รู้ว่าเป็นยังไงข้อมูลเก่าๆก็มี
ครับผม ครับก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชม
ค่ะตั้งว่ายังไงตั้งชื่อว่ายังไงคุณแม่จะได้บอกพวกเพื่อนๆพวกญาติพี่น้องให้เขาติดตามให้ ติดตามให้แอด
ก็ ตั้งเป็นแม่กทมอย่างนี้แหละครับ
อยู่หาดใหญ่นะคะ
ครับผม อ๋ออยู่หาดใหญ่
ไม่ใช่คนค่ะอยู่หาดใหญ่ที่จริงก็อยู่อีสานแต่ทำงานอยู่หาดใหญ่ค่ะ
อ๋อถ้างั้น อ๋อครับ ครับ
ถ้าบอกอยู่กรุงเทพเขาไม่รู้หรอกคนไหนเนาะ
อ๋อครับถ้างั้นตั้งเป็นแม่น้องก็ได้ครับ
ค่ะเอาแม่น้องดีที่สุดค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ นะครับและนี่ก็เป็นแนวทางของแม่น้องนะครับผมเลขสูตรคำนวณเนาะคุณแม่น้องก็อยู่หาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมก็เน้นมาแล้วบนล่าง3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับส่วนใหญ่ถ้าถูกเนี่ยถูกเป็นเลข3ตัวนะครับท่านผู้ชมงวดล่าสุด897 867นะครับท่านผู้ชมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมให้โชคให้หมานเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ